สวัสดีค่ะทุกคนก็เอ่อปุ้ยนะคะ ปุ้ยก็ไม่รู้หรอกนะว่าคลิปนี้มันจะมีใครมานั่งดูอยู่หรือเปล่า แต่ว่าปุ้ยอ่ะมีบางอย่างที่อยากจะเริ่มทำนะคะ นั่นก็คือ ปุ้ยอยากจะอัดคลิป คุยกับตัวเองนะคะ ใช่ ช่วงนี้มันก็เครียดนะคะทุกคนคือปุ้ยอะเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วเรื่องงานก็ไม่ค่อยจะมี แล้วก็เรื่องที่ เต็นท์ป่วยด้วยอาการเต็นท์ก็ไม่ค่อยจะดีก็ทำให้แบบหลายๆอย่างมันเครียดอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็มันไม่ใช่เหตุผลที่เราจะต้องมานั่งเครียดหรือว่ามานั่ง ทุกข์อะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่ปุ้ยทำในช่วงนี้ก็คือการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ ปุ้ยได้คุยกับเพื่อนหลายๆคนในช่วงนี้นะคะ จริงๆอะไม่ค่อยมีใครคุยด้วยหรอกเอาจริงๆนะ แต่ว่าก็มีเอ่อคุยบ้างนิดหน่อยทีเนี้ยทุกคนก็เหมือนกับ พูดประมาณว่าแบบเขาจะดีใจถ้าเกิดว่าเห็นปุ้ยยิ้มอะไรเงี้ยทั้งที่ เออมัน ตอนนี้เราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ามีความสุขหรือว่าจะมานั่งยิ้มอะไรเงี้ยทุกวัน แต่ก็สัญญากับเพื่อนไปแล้วว่าจะพยายาม ที่จะยิ้มให้มากที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยทุกคนตอนนี้คือก็เครียดแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ได้ปกติ การได้เห็นรอยยิ้มจากคนอื่นหรือคนที่ ผ่านไปผ่านมาใน Facebook อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรายิ้มตามได้ในบางทีอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ เพิ่งมีโอกาสนะคะ วันนี้ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาอ่านนะคะ ก็คือเล่มนี้ <coughs> นะคะ เอ่อเป็นหนังสือ เล่มที่ปุ้ยซื้อมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เกือบปีแต่ว่าไม่เคยหยิบมาอ่านเลยปุ้ยเป็นคนชอบสะสมหนังสือค่ะ แต่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้นึกคึ้มอกคึ้มใจอะไร คือเล่มนี้หยิบมาเพราะว่ามิลลี่เอาไปเล่น แล้วก็ เขาไปโยนทิ้งขว้างเอาไว้นะคะ ก็เลยหยิบมาจะมาเก็บ แต่นึกขึ้นได้ว่าเออเปิดอ่านหน่อยดีกว่า ไม่เคยอ่านเลยอะไรเงี้ย พอนั่งอ่านไป นั่งอ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะ นั่งอ่านไปเมื่อเช้า ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากหนังสือเล่มนี้ ค่อนข้าง มีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องที่อยากจะเอามา นั่งเล่าให้ฟังนะคะ ก็จริงหนังสือเล่มนี้เรียกชื่อภาษาไทยว่าปัญญางานจัดการคน Managing นะคะ Oneself ซึ่งคนเขียนก็คือ Peter F. Drucker นะคะ ก็ สิ่งที่ได้ เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ปุ้ยจะค่อยๆ ปุ้ยไม่ได้เล่าทั้งหมดทั้งเล่มนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ปุ้ยอ่านมันจะมี part หนึ่งนะคะ ที่เป็น part เริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้เราแบบ สำรวจตัวเอง แล้วก็ ลองที่จะวิเคราะห์ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วก็หาคำตอบในชีวิตของตัวเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า อย่างแรกเลยอ่ะเราจะต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นคน ที่มีจุดแข็งตรงไหนบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วคนทั่วไปอะค่ะมักจะพัฒนาใน ในจุดแข็งของตัวเองอะ อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็มีพอยต์ประมาณว่า อยากให้เราลองพัฒนาจุดที่ไม่ใช่จุดแข็งของเราดูบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราจะพัฒนาแต่จุดแข็งของเราเองอ่ะ มันคือการปิดกั้นการพัฒนาตัวเอง ที่น่าเสียดายมากอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ อันนี้คือเป็น point ที่เขาฝากไว้ให้คิดนะคะ นอกจากการที่เข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจจุดแข็งว่าเรามีจุดแข็งอะไรที่เอามาใช้ เพื่อที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ หรือว่าใช้ให้เกิดงานให้มันมีผล ลัพธ์ที่ดีแล้วเนี่ยนะคะ ก็ให้พิจารณาตัวเองในเรื่องของเทคนิคการเรียนรู้ที่เราถนัดนะคะ ซึ่งบางคนน่ะก็อาจจะเรียนรู้ด้วยการฟังนะคะ บางคนก็เป็น นักอ่าน บางคนก็เรียนรู้จากการเขียนก็คือจดบันทึกนะคะ หรือว่า create บทความอะไรขึ้นมานะคะ แล้วก็ เรียนรู้จากการลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมีอีกการเรียนรู้นึงที่ปุ้ยพอปุ้ยเห็นแล้วปุ้ยตกใจมากเลยอ่ะ นั่นก็คือการเรียนรู้จากการฟังตัวเองพูด ซึ่งพอปุ้ยมาคิดดูแบบ เฮ้ยมันมันมันเหมือนเรานี่หว่าอะไรเงี้ย เราเป็นคนแบบจริงๆเนี่ยการอัดคลิปเนี่ยนะคะปุ้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครมานั่งดูหรอกจริงๆร้อยวิวหรือว่า สองร้อยวิวเนี่ยอาจจะเป็นปุ้ยนั่งดูของปุ้ยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะปุ้ยเป็นคนที่แบบอัดคลิปแล้วบางทีปุ้ยอะชอบกลับมาดูคลิปที่ตัวเองอัดอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เราเคยพูดอะบางทีเราก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะวันนี้ปุ้ยก็เลยคิดว่าเออ มันจริงเนาะหรือว่าเราลองพูดกับตัวเองไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มานั่งฟังว่าตัวเองพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีคนมานั่งฟังเราด้วยสักสองสามคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ เออมันเป็นเรื่องที่ที่ดีนะเราก็ อัดคลิปแล้วคุยกับตัวเองแล้วก็เดี๋ยวอนาคตอีกสักสิบปีแล้วก็มานั่งดูคลิปตัวเองซึ่งตอนนี้ปุ๊กก็ยังนั่งดูคลิปตัวเองเมื่อสิบปีที่แล้วอยู่เลยอะ่ะเออมันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ยก็ ลองดูว่าเราอ่ะเป็นคนชอบเรียนรู้ด้วยวิธีไหนนะคะอย่างอย่างปุ้ยเนี่ยปุ้ยดูตัวเองปุ้ยก็เป็นคนเรียนรู้ผ่านการฟังนะคะปุ้ยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านเลยนะคะ ไม่ชอบอ่านหนังสือเลยนะคะแต่ว่าชอบซื้อหนังสือนะคะเพราะคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์และได้ใช้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อ่านนอกจากจะบังคับตัวเองจริงๆว่าโอเคต้องเรียนรู้ต้องมานั่งอ่านหนังสือและเซตเวลาเลยนะคะวันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสองหน้าอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่เรียนรู้ผ่านการฟังเพราะว่าปุ้ยอ่ะตอนเนี้ยคือดูคลิป YouTube อ่ะทุกวันเลยนะคะก่อนนอนโดยที่ แรกๆก็จะเริ่มเริ่มจากการเรียนรู้เรื่องที่เป็นเรื่อง specific คือสมมติอยากรู้เรื่องการออกกำลังกายการ โภชนาการในการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยปุ้ยก็จะดำดิ่งเรื่องพวกเนี้ยเป็นเดือนเลยอะเพื่อให้รู้ถึงที่สุดที่เราอยากจะรู้อะพอมันรู้ปุ๊บปุ้ยก็จะเปลี่ยนเรื่องแหละ ไปดูเรื่อง เซิร์ฟสเก็ตอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตปุ้ยก็ไปดูเรื่องเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยอะจนกระทั่งดูจนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันเล่นได้แล้วโดยที่ฉันไม่ต้องไม่ต้องฝึกเลยอะจริงๆดูจนขนาดนั้นจนรู้สึกขนาดนั้นเลยจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วคือเราก็ต้องฝึกนะคะทุกคน โอเคแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วอะเราอะ เรามีจุดแข็งแข็งเรื่องไหนอย่างเงี้ยมันก็ก็ดีนะคะคืออย่างปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ลงลึกอะค่ะในในความรู้อะปุ้ยจะไม่ค่อยแบบหวานเท่าไหร่นะทีเนี้ยพอมาฟัง เพื่อนหลายๆคนนะคะที่เขาแบบ พูดเกี่ยวกับเรื่องทัศนทัศนคติในการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเฉพาะก็ได้เราวันนึงเราหาเรื่องที่เราไม่รู้มาก่อนหรือว่าเราก็อยากรู้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เสริมเราไปในอย่างน้อยวันละคลิปหรือว่าวันละห้านาทีหรือว่า Google สัก สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออปุ้ยก็ลองทำมันก็ดีนะคะทำให้เราแบบ ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยหรือบางทีเราได้ยินคำศัพท์อะไรที่เพื่อนพูดหรือว่าใครพูดมาเรารู้สึกแบบมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้มันสะกดยังไงด้วยแต่ว่าก็ลองเสิร์ช Google ดูอะไรเงี้ยเออมันก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันอะไรเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้น การที่เราพัฒนาตัวเองในข้อหนึ่งก็คือการหาความรู้ใส่ตัวนะคะซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายมากๆในยุคนี้นะคะแค่ Google ก็ได้แล้วหรือว่าเข้า YouTube หรือว่าอ่านหนังสือหรือว่าดู Facebook เพื่อนหรือว่าไปไปตาม follow page ที่เราสนใจอะไรเงี้ยมันก็คือได้ ได้สิ่งแปลกๆใหม่ๆในชีวิตทำให้ช่วงนี้มันลดเรื่องการเบื่อไปได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออ่า บางคนก็จะชอบเรียนรู้ผ่าน การเขียนก็มีนะอันเนี้ยคือบางคือสังเกตคนที่แบบสมัยเรียนแล้วชอบจดเลคเชอร์เยอะๆอะซึ่งเราไม่ใช่คนนั้นเลยอะเราเป็นคนที่แบบถ้าเราหลุดโฟกัสในการฟังครูอะค่ะเราก็จะไม่เข้าใจเลยถ้ามานั่ง ก้มหน้าก้มตาจดเลคเชอร์เงี้ยก็คือจะหลุดโฟกัสไปเลยซึ่งเออพอมานั่งคิดดูมันก็จริงนะเราอะเป็นคนที่เรียนรู้ผ่านการฟัง ค่อนข้างมากแล้วก็จะไม่จดด้วยแต่ถ้าไม่จดถามว่าลืมไหม มันก็ลืมแต่มันก็จะมีบางส่วนที่เราเรียนรู้ไปแล้วอะเข้าใจไปแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราก็จะจำจำได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วปุ้ยก็เป็นคนอีกประเภทหนึ่งคือเรียนรู้ผ่านการ copy เออปุ้ยอะเวลาที่ปุ้ยดูคลิปใน YouTube หรือว่าการแต่งหน้าของคนอย่างเงี้ยค่ะปุ้ยก็ จะจำภาพเลยอะแล้วก็แบบบางทีไม่ได้ไม่ได้ทำตาม step เขาเป๊ะๆด้วยนอกจากคนนั้นน่ะมัน detail แล้วแบบเราตั้งใจและสนใจเขาจริงๆเราจะ detail แล้วตามเขา step เขาอะได้เลยอะคือเหมือน copy คนได้ง่ายมากถ้ามีข้อมูลเพียงพอแต่สมมติถ้าไม่มีข้อมูลเพียงพอก็จะเป็นสายข้อมูลคือจะไปหาข้อมูลจนแบบรู้เยอะๆรู้จนลึกพอที่จะแบบมั่นใจ ที่จะแบบเอามาลงมือทำอ่ะ เออ คือคือการเรียนรู้ของคนนะมันมีหลายหลาย contextual มาก แล้วก็มันก็มีหลายระดับด้วยนะคะ คือนอกจากปุ้ยจะเป็น copy แล้วปุ้ยก็จะเป็นพวกนักหาข้อมูลนะคะ แล้วก็เป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่อยู่ใน comfort zone ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะ support การกระทำหรือว่าการทำอะไรบางอย่าง หรือเริ่มต้นที่จะทำอะไรบางอย่าง ถ้าไม่มีข้อมูล support ให้มั่นใจพอปุ้ยก็จะไม่เริ่มทำ อันนี้ก็คือถามว่าเป็นข้อดีไหม ก็ทำให้เราได้พยายามที่จะเรียนรู้ให้มันเยอะขึ้น แต่ข้อเสียก็มีก็คือเราจะไม่เริ่มทำเลย ถ้าเราไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแล้วก็มีการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งที่คิดว่า เอ่อ น่าจะเป็นการเรียนรู้โดยพื้นฐานทั่วไปของทุกคนก็คือการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะคะ ซึ่งเขาก็บอกไว้ว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่ที่เราหามาว่ามันเข้ากับตัวสไตล์ของตัวเราแล้วเรามีความง่ายที่จะเรียนรู้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการนำความรู้ที่เราได้เรียนรู้อะค่ะ ไปลงมือปฏิบัติให้มันเกิดผลลัพธ์จริงๆนะคะ นั่นก็คือบทสรุปของการเรียนรู้นะคะ ก็คือเอ่อ อาจจะเป็นบางคนก็คืออาจจะทำได้ตั้งแต่ครั้งแรก บางคนก็อาจจะทำแล้วล้มเหลว แล้วก็อาจจะล้มเลิกนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เทคนิคการลงมือทำก็คือการทำซ้ำๆอะค่ะ ทำ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้พัฒนา ต่อไปตั้งแต่ครั้งแรกเราอาจจะไม่เก่งนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เราก็จะเริ่มรู้ข้อผิดพลาดในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่ผ่านมานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มพัฒนาตัวเอง รวมทั้งการหาความรู้เพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาลงมือทำในสิ่งนั้นนะคะ ให้มันสำเร็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือการลงมือทำให้มันเกิดผลลัพธ์ที่สำเร็จนะคะ อันนี้ก็คือเป็น part แรกของหนังสือเล่มนี้ที่เราจับใจความได้ เราคิดว่า เออ มัน พอมาฉุกคิดมันก็จริงนะคะ ทุกคนลองคิดดูว่าตัวเองเนี่ย ถนัดเรียนรู้ด้วยวิธีไหน ลองคิดดูนะ เราชอบอ่านไหม พออ่านปุ๊บเราแบบแตกฉานเลย แบบรู้นู่นรู้นี่เยอะนั่นเยอะนี่แล้วแบบพออ่านปุ๊บแล้วเราเอาความรู้ตรงนั้นไปทำอะไรต่อนะคะ อย่างปุ้ยอย่างเงี้ย คือวันนี้ได้เรียนรู้เรื่องนี้สิ่งที่ปุ้ยทำนะคะ นั่นก็คือการเห็นคุณค่าของ ของความรู้ของทักษะที่เราได้พัฒนา หนึ่งสิ่งนะคะ ที่เราได้เรียนรู้เพิ่ม สิ่งที่ปุ้ยทำก็คือการแชร์ค่ะ <laughs> sharing นะคะ อาจจะแชร์ให้ตัวเองโดยการอัดคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สิ่งแรกที่ปุ้ยทำเลยคือปุ้ยโพสต์ Facebook นะคะ ว่า เอ้ย หนังสือเล่มเนี้ย ปุ้ยอ่านแล้วปุ้ยได้ context ตรงเนี้ย ซึ่งมันมีสาระมากเลยนะคะ เออ มันทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้ แล้วก็แชร์ไปนะคะ เอ่อ ในเรื่องของสิ่งต่อไปหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วก็คือในเรื่องของ การรู้คุณค่านะคะ การรู้คุณค่าของทักษะตัวเอง การรู้คุณค่าของ เอ่อเป้าหมายของตัวเองในการเรียนรู้ว่าเรียนรู้ไปเพื่อจะเอาไปทำอะไรนะคะ ก็อันนั้นก็คือจะเป็น part ต่อไปที่เดี๋ยวไว้ ค่อยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าในเรื่องของการรู้คุณค่าเนี่ยปุ้ยอ่านแล้วบางทีปุ้ยก็จะงงๆนะคะไม่ค่อยเข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วอาจจะต้องกลับไปอ่านอีกรอบนึงแต่มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะว่าเรา เรียนรู้อย่างเดียวไม่พอเราเข้าใจตัวเองอย่างไม่พออย่างเดียวไม่พอสองอย่างไม่พอนะคะสิ่งที่สามคือเราต้องรู้คุณค่าด้วยว่า สิ่งที่เราทำทำไปเพื่ออะไรนะคะเรามีชีวิต ทุกวันนี้ มีคุณค่าอะไรกับตัวเองหรือกับคนอื่นหรือกับองค์กรหรือกับครอบครัวหรือกับประเทศหรือกับสังคมอะไรหรือเปล่าหรือเราเรามองคุณค่าแค่แค่ในแอเรียของเราเองในบ้านของเราเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อการกระทำของเรานะคะแล้วก็อาจจะมีผล ที่ step ถัดไปก็คือการตั้งเป้าหมายอะค่ะเออแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วการตั้งเป้าหมายอะค่ะมันไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าหมายให้มันสูง มากๆนะคะเราอาจจะตั้งเป้าหมาย นะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อที่เราจะไปถึงได้ง่ายนะคะแต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเลยอะเราก็อาจจะไม่มีการลงมือทำไม่มีผลลัพธ์ให้มันบังเกิดผลจากการเรียนรู้นะคะอย่างปุ้ยเนี่ยก็คือตั้งเป้าหมายว่าเนี่ยโอเคปุ้ยจะมานั่งเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละเนี่ยนะปุ้ยวันจริงปุ้ยอ่านแต่ตอนเช้าแล้วปุ้ยออกไปทำธุระไปโรงพยาบาลมาแล้วก็กินข้าวทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วก็เนี่ยมีเวลาประมาณแบบสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยมานั่งเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือเป้าหมายในวันนี้ของปุ้ยว่าปุ้ยจะมานั่งเล่าเรื่องอันเนี้ยให้ทุกคนฟังนะคะก็เออ ไว้มี เรื่องอะไรมาคุยสนุกสนุกก็มาคุยกันนะคะปุ้ยตอนนี้เหงามากไม่มีเพื่อนคุยนะคะก็เดี๋ยวจะมานั่งเล่านั่งคุยอะไรเงี้ยแหละเนาะไม่มีใครคุยด้วยก็คุยกับตัวเองเนี่ยแหละดีเหมือนกันนะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย